ยสูตรใหม่ของโลกได้สำเร็จ บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ การปลูกพืชไร่ทุกๆชนิด เช่นข้าวโพด ถั่วชนิดต่างๆ ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำ ไม่ต้องห่วง ใช้หมอชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ใช้เร่งต้น เร่งใบ ใช้เร่งดอก เร่งผล ป้องกันโรค จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
ทำนาปลูกข้าวได้180ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำปุ๋ยสูตรไม่กลัวแล้งทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
สวัสดีครับครับผมทุกท่านผม วัชรพงศ์คันธยูนะครับ ประธาน JC นวโชตินะครับซึ่งมาวันนี้ มาในส่วนของงานปุ๋ยนะครับของหนึ่งอินทรีย์ดินนะครับ ซึ่ง มาพร้อมท่านอาจารย์ลัคนานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม วันนี้มาที่บ้านคุณแม่เดชนะครับอยู่ที่ บ้านหนองสนมครับตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร อยู่หลังๆมอเกษตรมานิดนึงนะครับ หลังจากที่ อาจารย์ลัคนามา present เรื่องปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินนะครับแล้วก็ได้ ให้ความรู้เกี่ยวกับ การใช้ปุ๋ยกับพืช หลายๆชนิดนะครับอย่างเช่นมะนาวที่เรามาดูกันวันนี้ฮะซึ่งได้แจกให้คุณแม่เดชนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม ซึ่งได้ใช้ไปแล้วหนึ่งระยะเวลาก็เป็นระยะเวลาประมาณ1 เดือนเนาะคุณแม่เนาะครับผ่านไปครับท่านก็ใส่ตามปริมาณที่ได้มาวันนั้นได้มา2
ค่ะ
กระสอบเล็กเนาะ
จ้ะ
ครับผม <coughs> ซึ่งแจกมา
ว่า วันนั้นได้จัดประชุม
จากประชุมนะครับครับผม
แล้วก็ได้ของฟรีมา
ของฟรีมา
นะคะ
2 กระสอบเล็กเอง
สองกระสอบน้อย
ครับผม ใส่ไปกี่ต้นครับประมาณ
ประมาณ10 กว่าต้นค่ะ
อันนี้ก็ใช่นะครับแล้วหนึ่งนะครับอันนี้1
ใช่ค่ะนี่ก็ใส่
2 3ครับผม
ๆค่ะ สามต้นนะคะ
อันนี้รบกวนท่านออสซูมเข้ามาถึงใบนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พี่ลัคนาผม present ให้ผมฟังหน่อยครับผม
ให้คุณแม่เป็นคนอธิบายนะคะว่าใช้แล้วเห็นการแตกต่างยังไง
ครับผม ครับ ครับผม
นะคะคุณแม่อธิบายหน่อยหลังจากที่ใส่ปุ๋ยต้านหนึ่งอินทรีย์ดินแล้วกี่วันที่เห็นผล
ประมาณ6 วันค่ะ
โอ้นี่
โอ้
จ้ะ
แค่6 วันเองนะครับไม่ถึงอาทิตย์เนาะ
ค่ะ จ้ะพอถึง
อ๋อ
ครับผมมันจะเขียวขึ้นมาเลยเนาะ
อาทิตย์ ค่ะ
ครับ
ยอดมะนาวนี่มันก็จะแตกขึ้น
ครับผม
อ่า
ครับ
สวย
ครับ
สวยเลยนะ
จ้ะ
ฮะ
แล้วตอน
ใบก็จะเขียวขึ้น
ครับ
ค่ะ ก็ดูแล้วไม่
ครับผมอันนี้
เป็นโรคเนาะ
ค่ะ
นะคะ
เชิญให้อาจารย์ลัคนาให้ความรู้เกี่ยวกับความต้องการของพืชหน่อยครับ
นะคะ ค่ะ
ดูจากใบนะฮะท่านซูมเข้ามาเลยครับ
คือ ค่ะคือจริงๆแล้วมะนาวนะคะส่วนใหญ่ที่เราจะเจอนะคะคุณ
ครับผม ครับผม
จะเจอกันเป็นโรค เขาเรียกว่าแอนแทรคโนสเนาะ
ครับผมทางศัพท์วิชาการ
จะเป็นใบเหลืองๆ
ค่ะ
เนาะ
ครับ
ที่คนปลูกมะนาวจะกลัวกันมากเลยนะ
ครับ
แต่ตรงนี้เราบอกว่าการขาดธาตุอาหารของพืชเนี่ยอย่างกับที่เราดูกันเมื่อเช้าเนี่ยว่าใบจะเป็นแบบ
ครับ
ใบเหลืองแล้วก็ใบนูนแต่ของคุณแม่เนี่ยเวลาเขาใส่ปุ๋ยตาหนึ่งอินทรีย์ดินเห็นไหมคะ
ครับ ครับ ครับผม
ว่ายอดจะสมบูรณ์เนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
สังเกตได้เลยเนาะครับผมสังเกตได้เลย
สังเกตได้ค่ะ
คุณแม่จะเห็นว่ามันจะเป็นทุกต้นเลย
ครับผม
นะคะแล้วก็ใบจะไม่ขาดธาตุอาหารนะคะ
ครับ
คือไม่เป็นโรคแอนแทรคโนส
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์มาก
ครับ
ค่ะ
ๆนะคะ การสมบูรณ์ก็จะเห็นว่าใบจะออกเป็นมัน
ครับ
แล้วก็เขียว
ครับ
นะคะการเขียวการอะไรอย่างนี้เห็นไหมคะ
อืม ครับ ครับ
แล้วหนอนชอนใบไม่กวน
ครับ
สำคัญเลยนะ
ครับผม
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
การปลูกมะนาวนี่เขาบอกว่าถ้าเจอหนอนชอนใบแล้วก็ต้องใช้ยาเคมี
ครับผม
อาทิตย์
แบตนะฮะ
นะคะ
อ่า
งาน